โอเคผมก็สำหรับค่ำคืนนี้นะผมก็จะมีนี่นี่เลยครับทุกคนชุดเทคโนนะครับผมหรือชุดเด็กช่างนั่นเองนะผมก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะสวยแล้วก็จะตึงแค่ไหนครับไปดูกันครับทุกคน โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะวัยรุ่นทุกคนกันด้วยเนี่ยว่าสำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม ฟรีไฟ กันอีกแล้วนะทุกคนก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นกิจกรรม ที่ทุกคนนะครับผมหลายๆคนที่แบบว่าคือมันมีมา spoil ในหน้าเพจแล้วทุกคนก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะผมนอกจากชุดเด็กช่างนั่นเองนะทุกคนก่อนจะไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยละกันนะครับทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคน กิจกรรมวันนี้นะผมก็จะเป็นนี่นะผมชุดเทคโนฟีฟายนะครับผม เด็กช่างคนนี้ขอเป็นเด็กพี่ได้ไหมนะผมก็กิจกรรมนี้นะผมจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมถึง หก ธันวาคมนะครับผมก็อยู่กันประมาณ เจ็ดถึงแปดถึงเก้า วันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน ก็นี่ครับผมเทคโนฟีฟายนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ไป ไปดูนะครับทุกคนก็จะมาในรูปแบบนี้ครับผมตู้สุ่ม แปด ทีนะครับทุกคนนะก็จะมาแบบนี้เลยมันจะเป็นชุดผู้หญิงนะทุกคนไม่มีชุดผู้ชายเนาะ โอเคก็พี่มีนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เพชรนะผมจะพอหรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะต้องเติมเพิ่มหรือเปล่านะผมไปดูนะทุกคน โอเคก็อันนี้จะเป็น <coughs> skin ปืนนะทุกคนก็มาดูนะพี่จะหมดหรือเปล่าถ้าพี่ได้นี้ก่อนก็อันนี้ก็น่าจะไม่เอานะทุกคนโอเคไปกดเลยครับเอาอะไรออกดีนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเป็นไออันนี้ออกนะครับผม เนี่ยแล้วก็เป็น อันนี้ออกนะครับโอเคสองอันนะเอาออกนะครับผมไป โอเคครับผมจัดไปครับผมเก้าเพชรจะมีจริงหรือเปล่านะทุกคน คือถ้าเก้าเพชรมีจริงคือแบบ โอ้ยขู่เลยไปนิดเดียวนะครับทุกคนนะ เก้าเพชรก็มีจริงนะครับทุกคน สิบเก้าเพชรครับผม น่าจะหมดไม่เยอะนะหนึ่งพันห้าร้อยหรือเปล่านะครับ โอเค จัดไปฮะ สี่เก้าครับผม อ่าอันนี้ออกก่อนด้วยเย็ดเค โอ้ย เอ็ม ห้าร้อยทุกคนนี่ฮะเอ ไปต่อครับเก้าสิบเก้าครับผม โอเค เก้าสิบเก้า ร้อยเก้าเก้าครับผม จัดไปฮะ อือหือ เดี๋ยวสามอันครับผม จะถึงหรือเปล่า นะ ไป จัด เอ๊บ อื้อหือ โอเค โอเคเลย โอเคเลย ไปฮะ โอ้โห โอเค หมดโต๊ะ โอเคผมก็ได้มาแล้วครับผม สำหรับเนี้ยผมแพ็คเกียร์ลิงบลูปรินท์นะทุกคนก็เป็นชุดเด็กช่างนั่นเองนะทุกคน อ่ะ ฟีไฟเด็กช่างครับทุกคน โอเค รับเลยละกันนะทุกคน นี่ อ่า ไปดูนะครับทุกคน พี่ว่ามันสวยทั้งชุดเลยนะ เอาจริงนะ แล้วว่านี่ อ่า โอเค ก็นะครับผมจะประกอบไปด้วย อ่า ทรงผมนะครับผม มีทรงผมนะครับผม นี่พี่ว่าทรงผมมันก็สวยอยู่นะจริงนะครับ แล้วก็นี่จะมี อันนี้จะเป็น ตาไม่มีนะครับผม ก็จะไปใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับผม จะใส่อะไรก็ใส่ ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะทุกคน อืม นี่ ใส่ ใส่ทั่วโลกทั่วแดนไปหมดละโอเค ใส่ไปนี้ละกันนะทุกคน แล้วก็นี่ครับผม จะมีเสื้อในเสื้อของเด็กช่างนะทุกคน อ่า เสื้อของเด็กช่างนะครับผม แล้วก็จะมีกระโปรง กระโปรงเป็นชุดเทคโนนะครับผม นี่จะใส่ไปอะไรนี่ก็ได้นะ เออ แต่พี่ว่ามัน อืม นี่ก็ได้ครับผม เป็นนี่ก็ได้ครับผม แล้วก็ รองเท้านะครับผม เป็นรองเท้าแบบว่าคอนเสิร์ตครับ นี่ อย่างเท่อะคน ว่าใส่อันนี้ก็เท่นะ เอาจริง ใส่นี้เท่กว่า เออ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เอาหมดไปเท่าไหร่อ่ะ เหลือหกสิบเพชรนะทุกคน โอเค หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับผม หมดตู้นะครับผม หมดไปหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเพชรครับผม คือหมดตู้นั่นแหละนะครับผม โอเค ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็น้องๆหมดตู้กันหรือเปล่านะผมก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน พี่ว่าชุดสวยอยู่นะทุกคน ชุดสวยสวยเลย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ บุยบุย